อาหารสีเขียว
อาหารสีเขียว
กระบองเพชร โอ้เจ็บจัง
오, 오,
สปาเกตตี้
ดอกกระบองเพชร
오,
โอ้ยตื่นเต้น ขนมปังและขนมปัง
오, 오,
อร่อยมากๆเลย
ดินกินได้ คุกกี้ช็อกโก้
หลอดดูด
เยลลี่ ขาดไปแล้ว
บรอกโคลี
องุ่นเขียว ถ้าใส่สีเขียวก็จะได้องุ่นเขียว โอ้สีฟ้าล่ะ
เย้ สีเขียว
ชโย โอ้แปลกจังเลยแฮะ
ฟองน้ำ
กินได้
오.
คาสเทลเลอร์
ยานอวกาศ
แคนดี้
오!
รองปากฉัน
แคนดี้
แข่งกินอาหาร เริ่มได้
7 อัน
3 อัน
ลองทอด
พอแล้ว แคนดี้ลิปกลอส
음!
เอ้ารสสตรอเบอรี่
음!
โอ้ เปรี้ยวสุดๆ สปริงเกิล
우.
ไม่อร่อยอ่ะ โมจิมอนสเตอร์
ทาดา
แหลกละเอียดเลย
음.
รสชาเขียว บ๊ายบาย บ๊ายบาย
오! 오!